จ้าลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวอ้นก็สิมาซอยซี้น
สบายดีพี่น้องเฮ็ดอัน
หมูกะทะเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก่อนอื่นแม่ปุ้งก็เตรียมซอยซี้นก่อนเลย ได้หม้อนั้นแหละเนาะวันนี้ <laughs> สบายแล้ว
ไปดังไฟ ดาดโลด ซื้อซี้นกิโลมา 1 กิโล สู่นางน้อยกิน นางลุง เบิดมื้อแม่ปุ้งบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ผักที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ล้างเรียบร้อย นี่ก็ผักกาดขาว แล้วก็มีผักบง มีแต่สองอย่างนี่แหละ นี่พี่น้อง ก็มีไข่ แล้วก็มีลูกชิ้นพร้อม
สบายดีจ้า ป้าลุง
สบายดีพี่น้อง แม่จะเป็นคน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาพี่น้องเด้อ
กินหมูกระทะเด้อจ้า
กินหมูกระทะพี่น้อง ฮะ อันนี้แจ่วลูกนี่ลูก
ได้เลยเด้ บ่แม่นบ่
บ่แล้ว บ่ ของน้อย
น้องลุงบ่เอา
เอา คนยังว่าบ่กินแจ่วอะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนเฮ้ย
อ่ะ คลิปนี้ก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินเนาะ
นั่นแหละ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อจ้า เพิ่นผ่านทางอันนางมนเด้อจ้าเด้อ เพิ่นฝากมาให้ 100 เหรียญเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณขอบมกขอบใจในน้ำจิตน้ำใจเพิ่นฝากมาให้ซื้อกับข้าวกับน้ำพอได้ใช้จ่ายซอยในเฮือนในซานเด้อจ้า ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ เดินทางไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยจ้า
ให้มีเนาะ อ่ะ
อะไรเดี๋ยวจะบังหูมันไว้ไหม
ให้ร่ำ
ตาอ้นกับจัดหมูกระทะชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาปิ้ง
ตาอ้นเพิ่นก็เลี้ยงหมูกระทะชุดหนึ่งเนาะ
บ่มีหมู บ่มีอันนั้นเด้อ บ่มีอัน บ่มีอาหารทะเล
แม่น เป็นหมู ใจเลยที่เฮ้ย
โอ้ย
ก็ลองชิมตอนนั้น
แม่ขีบละ
ตอนไหน
เจ้ามีแต่ถ่าขีบกินโลดลูก มาเด้อจ้า
แม่เอ็ดเจ้าหอนแบบใดวะ ฮะ
ผักไว้เตาเป็นอัดด้วย
ลูกว่าลูกชิ้น
บ่อัด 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 บ่อัด
มาลูกชิ้นอ่ะ
ขีบเอาโลดลูก
อะไรเอ้ย ขีบให้มา
เกี่ยวคอยขาดนี่วะ
มีแต่ไข่
หมายถึงเอาลูกชิ้นมาใส่นี่
โอ้ย เพิ่นอยากขีบเองบ่
น้ำปลาบ่เฮ้ย มันน้อยน้ำปลา
น้ำปลา น้ำตาล
น้ำตาลมีแล้ว พอแล้วหวานแล้ว
มันสิปนกับอันสุกบ่สุกได้บัดนี้
เออ มันสิปนกันแล้วบัดนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ จับออก
เจ้าคือบ่ขีบกินอยู่ในนี่ก่อนลูก
อ่ะ กินแล้ว
โอ้ยเพิ่นก็จะคีบแล้วเฮ็ดคีบแม่บอกให้คีบกินในกระทะโลดเจ้านะ ให้เอื้อยเฮ็ดให้
มันยังบ่สุก
หม้อน้อยกระทัดรัดพี่น้อง พอดีกินครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวน้อยๆเฮา
กินหลายคนนี่บ่พอเลยพี่น้องเนาะ ปิ้งน้ำบ่ไหว
ลูกตกไข่
มันก็บ่แตกต่างกันกับหม้อเขาเลย
แต่คันแรกไปดังไฟ
บ่เรื่องบรรจุเนี่ย
อุ้ย
ตัวมันได้ปิ้งหลายๆกว่า
คันมันแห้งหลายแล้วมันสิเหนียว เอาพอดีนุ่มๆนั่นนี่เลยจิ้มโลดนี่กินโลด
เนาะพี่น้องเนาะอ่ะตัวนี้มันสิได้ปิ้งหลายๆกว่า
อืม ข้าวใส่กระจาย
คือหม้อเจ้าซื้อตัวหม้อนะ เตาธรรมดาเขาจะปิ้งน้อย
เอาน้ำจิ้มนี่มาใส่ลูก
นี่
โอ้ย
เอ้าเห็นบอกเอ้ยว่าแล้วยายเอ๊ะ
มาของเจ้า
หืม อ่ะเอาตัวนี้นี่คันจะอันนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ สี่คน
ก็จะโมงอะไรเงี้ยเนาะ
5 โมงแล้ว5 6 โมงแล้ว
โดนบ่ได้กินเถื่อมันก็แซ่บเลยพี่น้อง โอเค
ลุงเอามาเอาจานมาแม่ตักให้มา
เอาตะไคร่ อู้
ตัดก่อนนะ
น่ากิน
บอกตัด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 แน่นเลยครับนี่ฮะ เออ
ระวังหัวเด้อ
น่ากิน
โอเค
คีบเอาไปพักลูกนี่พักกัดขาวนี่
เดี๋ยวเข้ามา เจ้าคีบเดี๋ยวบอมันสิได้จำสิ อยากมีเจ้า
อยากได้เสร็จแล้ว
โอ้ยเส้นร่อนบ่ได้ยากเด็ก เส้นร่อนแม่ก็บ่ได้ตักซ้ำ แม่ก็ฮ้อนคือกันลูก ไปเบิ่งแตนตอบก่อนนี่เป็นไข่
เอาเดี๋ยวมันใส่อีก
เกือบเอาแว่นออกบ่ได้มันขับ ไปเก็บผักบงหาเด้เอิ้นเจ้าไปเก็บนำกับบ่ไป ได้ยินเลย
เออผักบงไปเท่าน้อยเลย
อืม ได้ยินเลยเอิ้นออกไป
ยาวขนาด
เอาให้น้องนะคะ
มันยาว
เอาตรงตัดเขาแบบ
ก็หลายพี่น้อง
อ๋อ
ไปไปเลยไปเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องไม่ต้องรีบร้อน
มือขึ้นสูงแท้
กินไปเรื่อยๆพี่น้อง
มึงแม่เห็ดให้ เอาอีกวะ
พอแล้ว ไปหน่อยกินบ่เบิด
พ่อบอก เลยตัดมาตัดแกบแกบแกบมาเลย
อืม
มีดได้เลย
ร่อน
มีดเท่านะบ่วงนะเออ บ่มีบ่วงคือขูดรถ
มันก็ไหลเลย เจ้าก็ได้ น้ำมันน้ำมัน
นี่นะเฮ้ย
ขอบใจขอบใจ
ที่ตัด
โอ๊ยมือ ลืมเลย
เอาขึ้นมาเลยตัดไปนี่ เด็ก
มันก็คือ เอาใส่เลย ยังน้อยกินบ่ทัน
กินแน่เจ้านะเฮ้ย
กินเพียงเขียวขีบเอาขีบเอา
เอา ขี้นะ เนี่ยมันกินเนี่ย
คิดว่าแบบนี้ แต่มือมีแต่เอาเซอร์
บ่
มันไม่ทันได้กิน
บ่แม่นตัวนี้มันสิใหม่แล้วบ่หนามันน่ะ
ใจนะ
เจ้าก็ขีบซอยกันไหนล่ะลูก
ฮอนไหวแท้
เห็นอันแม่สาวน้อยเจ้าเอายืมไปใช้คนว่า บ่ฮ้อนเลยคนว่า
มันเปิดคลิปบ่
บัดเฮา อันนั้นคือฮ้อนแท้
ได้เฮ้ย
คือลงไปกิน
โอ้เจ้าเห็ดงามเฮ้ย กินหมู เราจะซอยงามเหรอ
บ่ แล้วคนซอยก็งามอยู่เนาะ
โอ้ยเอาเส้นร่อนออก
เป็นตากินเนาะ
เอาเส้นร่อนออก
มันบ่หลายเฮาซื้อมา
เอาเส้นร่อนออก
บางไปกับบอกนะ
อันเจ้ากินซะลูกเจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า พี่กินเด้อบัดนี้เด้อ แม่สิกินได้บัดนี้ ไปด้วยน้ำอันนี้มันพอดีอยู่บ่น้ำสดนะ
เป็นโคตรยาว
กินออเดอร์พักเด้อกินผักก็เก็บอยู่เฮือนนั่นละสาวพี่น้องเอ้ย
เอาเวลา
ผักกาดขาวก็เอามาแต่ตู้เราคือกัน
รอผักกาด
บ่ได้ให้บ่ได้ไปตลาดซ้ำซีนกับผักบ่กุ้งซื้อแต่เช้า
บ่เอาบ่ เอาเลย
กินไปแต่แซ่บเนาะ
ไปขอนี่
เจ้าค่ะ กินคือมีเสียง
เวันนี้แล้วแต่
บอก หรือเห็ดเอา
บ่เลย
วัน
มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าว กินน้ำนี้เอาพี่น้อง
ระวังหอน หาก็ออกใหม่
ชิ้นเนื้อ
เป็นยัง
ชิ้นลง
มันคือ
เอาบ่เต็มค่ะ เอาบ่
น้ำเย็นเลย
อุ้ย
ไข่
บ่มันน้ำมันมันสิได้แบบนี้ แต่มันบ่มีน้ำ
ไม่จ่อง
เพชรเจอะ แม่พิษหลายคน
แม่กินน้ำ
จอกข้างล่างมันมีบ่
อืมข้างหลังเจ้าค่ะ
นี่คือบททุกจะเถื่ออะไรตัวเนี่ย
อ่ะซุปนะลูกนะ
โซซุปมาหลายอยู่
อ่ะคลิปนี้กับซีล่าพี่ล่าน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อแต่ร้านนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เรามา
ตาคลิปก็ลา
หลับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า
แซ่บหลายพี่น้องเลย
ฮะ
อ่ะขอบใจ
ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อจ้าที่ช่วยเหลือ
คุณยา
ในครอบครัวอ้นเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย
เลี้ยงหมูกระทะพี่น้องมือนี่อ่า